สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพบกันนะครับในคลิปที่สามนะครับของวันนี้ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นสูตร ปักหลัก หน่วยบนนะครับ ก็เป็น คลิปที่ต่อจากสูตร ปักหลักสิบบนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ มาดูคำนำนะครับ คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการคิดคำนวณและวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ให้เพื่อนๆนะครับ โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมทุกท่านนะครับ สถิติของสูตรนะครับ สูตรนี้ก็เดินอยู่ที่ ยี่สิบแปด งวดนะครับ ก็มาดูกันว่างวดที่ ยี่สิบเก้า ผลคำนวณจะ ได้ตัวไหนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็จะ ทวนสถิติของสูตรคร่าวๆ ก็จะไปคิดคำนวณนะครับ สามงวดล่าสุดให้ เพื่อนๆได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูงวดที่หนึ่งนะครับ ผลรางวัลออก แปดหก หนึ่งนะครับ งวดนี้ก็มาที่หนึ่ง งวดถัดมาออกห้าหนึ่งเจ็ดมาที่เจ็ด งวดถัดมานะครับออกเจ็ดสองห้ามาที่ห้า งวดถัดมานะครับออกสองหกหนึ่งนะครับมาที่หนึ่ง งวดถัดมาออกเจ็ดห้าศูนย์มาที่ศูนย์ งวดถัดมานะครับออกสี่เจ็ดห้ามาที่ห้า งวดถัดมาออกเก้าสามห้ามาที่ห้า งวดถัดมาออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งมาที่หนึ่ง งวดถัดมานะครับออกสามเจ็ดสองมาที่สอง งวดถัดมาออกศูนย์สามเจ็ดนะครับมาที่เจ็ด งวดถัดมานะครับออกเจ็ดหกหนึ่งมาที่หนึ่ง งวดถัดมาออกสองห้าแปดมาที่แปด งวดถัดมาออกสองสามห้ามาที่ห้า งวดถัดมาออกศูนย์หกแปดนะครับมาที่ แปดนะครับ งวดถัดมาออกหนึ่งห้าเก้ามาที่เก้า งวดถัดมานะครับงวดที่สิบหก ผลรางวัลนะครับออกสามศูนย์แปดนะครับมาที่แปด งวดถัดมาออกห้าเก้าเจ็ดมาที่เจ็ด งวดถัดมาออกเก้าศูนย์ห้ามาที่ห้า งวดถัดมาออกแปดหกเจ็ดนะครับมาที่เจ็ด งวดถัดมาออกหกหนึ่งแปดมาที่แปด งวดถัดมาออกเก้าหนึ่งเก้ามาที่เก้า งวดถัดมาออกหกสี่สองนะครับมาที่สอง งวดถัดมาออกศูนย์หนึ่งสองมาที่สอง งวดถัดมาออกหนึ่งเก้าหกมาที่หก งวดถัดมานะครับออกแปดศูนย์เจ็ดนะครับมาที่เจ็ด งวดถัดมาออกสี่หนึ่งเจ็ดนะครับมาที่เจ็ด งวดถัดมานะครับออกสี่ศูนย์ห้ามาที่ห้า งวดถัดมานะครับออกห้าเก้าสี่นะครับมาที่สี่ ก็มาดูสูตรนะครับที่ ใช้คิดคำนวณนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ สูตรที่ใช้คิดคำนวณนะครับสำหรับ สูตรนี้นะครับ หลักร้อยบนนะครับบวกกับ หลักร้อยสามตัวหน้าที่หนึ่งสองครั้งบวกหลักสิบสามตัวหน้าที่หนึ่ง บวกหลักสิบสามตัวท้ายที่หนึ่งนะครับ บวกหลักร้อยสามตัวท้ายที่สอง บวกหลักหน่วยสามตัวท้ายที่สองสองครั้ง จากสูตรนะครับ สี่บวกสองบวกสองบวกแปดบวกศูนย์บวกห้า บวกสองบวกสองนะครับ ผลคำนวณเท่ากับยี่สิบห้า ใช้แค่หลักหน่วยนะครับคือ เลขห้า นำมาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่หนึ่งนะครับ ห้าบวกเพิ่มไปหนึ่ง ได้หก เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สอง หกบวกเพิ่มไปสามนะครับได้ เก้านะครับเป็นตัวเด่นตัวที่สามนะครับ เก้า บวกเพิ่มไปสี่ได้ สิบสาม ใช้แค่หลักหน่วยคือเลขสาม นำมาเป็นตัวเด่นตัวที่สี่ สาม บวกเพิ่มไปหนึ่ง ได้สี่ เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่ห้า งวดถัดมาผลรางวัลออก สี่ศูนย์ห้า งวดนี้ก็มาที่ห้า หลักหน่วยบนนะครับ งวดถัดมานะครับจากสูตร สี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกห้าบวกเจ็ด บวกศูนย์นะครับบวกหนึ่งบวกหนึ่ง ผลคำนวณเท่ากับยี่สิบ ใช้แค่หลักหน่วยคือเลขศูนย์ นำมาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่หนึ่ง ศูนย์บวกเพิ่มไปอีกหนึ่ง ได้หนึ่งเป็นตัวเด่นตัวที่สองนะครับ หนึ่งบวกเพิ่มไปสามได้ สี่เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สาม สี่บวกเพิ่มไปสี่ได้ แปดนะครับเป็นตัวเด่นตัวที่สี่ แปดบวกเพิ่มไปหนึ่ง ได้เก้าเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่ห้า งวดถัดมานะครับผลรางวัลนะครับออก ห้าเก้าสี่ งวดนี้ก็มาที่ สี่นะครับ มาดูงวดล่าสุดนะครับผมก็จะ ทวนสูตรนะครับที่ ใช้คิดคำนวณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ หลักร้อยบนนะครับบวกกับหลักร้อยสามตัวหน้าที่หนึ่ง สองครั้ง บวกหลักสิบสามตัวหน้าที่หนึ่ง บวกหลักสิบนะครับสามตัวท้ายที่หนึ่ง บวกหลักร้อยสามตัวท้ายที่สอง บวกหลักหน่วยสามตัวท้ายที่สอง สองครั้ง จากสูตรห้าบวกแปดบวกแปดนะครับ บวกเก้าบวกสี่บวกสองบวกสองบวกสองนะครับผลคำนวณเท่ากับสี่สิบ ใช้แค่หลักหน่วยคือเลขศูนย์ นำมาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่หนึ่ง ศูนย์บวกเพิ่มไปหนึ่ง ได้หนึ่งนะครับเป็นตัวเด่นตัวที่สอง หนึ่งบวกเพิ่มไปสามได้ สี่เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สามนะครับสี่บวกเพิ่มไปสี่ ได้แปดนะครับเป็นตัวเด่นตัวที่สี่ แปดบวกเพิ่มไปหนึ่ง ได้เก้าเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่ห้า จากผลคำนวณงวดล่าสุดก็จะเด่น ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด เก้า นะครับ ประจำงวดวันที่สิบหกนะครับเดือน แปด ปีหกห้า สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่อีกเช่นเดียวกันนะครับก็ เป็นสูตรทดแทนนะครับ สูตรเก่านะครับที่ หลุดไปนะครับจากงวดที่ผ่านมานะครับ ก็นำมาเป็นเพียงแนวทางนะครับให้เพื่อนๆได้ ติดตามสถิติของสูตรนะครับแล้วก็ได้ เป็นแนวทางกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับหรือท่านผู้ชมใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมก็ฝาก กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปนะครับจะ เป็นสูตรอะไรนะครับก็ ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้รับชมนะครับสูตร ปักหลักร้อยบนแล้วก็ ปักหลักสิบบนนะครับก็ได้นำเสนอไปแล้วก็สามารถ ย้อนนะครับเข้าไปรับชมได้ที่ หน้าช่องนะครับ สวัสดีครับ